แล็บที่หนึ่ง แล็บชนิดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้า โดยวิธีการทำแล็บก็คือขั้นแรกจะนำผ้าสักหลาดมาถูกับหลอดเรื่อยๆจนเกิดประจุ และนำไปจ่อกับลูกพิษ จะสังเกตได้ว่าลูกพิษจะมีแรงดึงดูดเข้าหาหลอด สอง นำผ้าสักหลาดมาถูกับแผ่นเปอร์สเปกให้เกิดประจุ หลังจากถูเสร็จแล้วนำมาจ่อกับลูกพิษ จะสังเกตได้ว่าลูกพิษมีแรงดึงดูดหาแผ่นเปอร์สเปก แล็บที่สอง แล็บการเหนี่ยวนำ วิธีการทำแล็บก็คือนำผ้าสักหลาดมาถูกับหลอดทั้งสองแท่งจนเกิดประจุที่ด้านใดด้านหนึ่ง และนำหลอดแท่งหนึ่งมาวางบนขวดน้ำ และนำหลอดที่มีประจุเดียวกันมาจ่อกัน จากการทดลองสังเกตได้ว่าหลอดมีการดูดกันแสดงว่าหลอดมีประจุที่ต่างกันครับ สอง นำหลอดที่มีประจุมาจ่อกับแท่งเปอร์สเปกที่ถูจนเกิดประจุ จากการทดลองสังเกตได้ว่าหลอดที่มีประจุจะดูดเข้าหากับแผ่นเปอร์สเปกที่มีประจุ จึงสรุปว่าทั้งสองมีประจุที่ต่างกันจึงทำให้มีแรงดูดจากซึ่งกันและกัน แล็บที่สาม แล็บการทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุไฟฟ้าโดยการเหนี่ยวนำ โดยวิธีการทำ หนึ่ง นำผ้าสักหลาดถูกับหลอดจนกว่าจะเกิดประจุไฟฟ้าที่หลอด หลังจากถูจนได้ประจุแล้วนำไปจ่อให้ใกล้กับจานของอิเล็กโทรสโคป แล้วนำมืออีกข้างไปจับที่จานอิเล็กโทรสโคป เป็นการติดตั้งสายดิน หลังจากนั้นเอาหลอดออกและปล่อยมือออก สอง นำแผ่นเปอร์สเปกมาถูจนเกิดประจุ จากการทดลองแรก สังเกตได้ว่าแผ่นฟอยล์ที่อยู่ข้างล่างเกิดการกางออก แสดงว่าแผ่นฟอยล์นั้นมีประจุที่เหมือนกันทำให้ผลักกันออก หลังจากถูแผ่นเปอร์สเปกจนเกิดประจุแล้วนำมาจ่อกับจานของอิเล็กโทรสโคป สังเกตได้ว่าข้างล่างกางออกเล็กน้อย แสดงว่ามีประจุเหมือนกันอยู่กองรวมกันมากครับ